ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน episode นี้นะคะแยมจะพาเพื่อนๆมาดูฟาร์มต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในดูไบนะคะ ก็จะเป็น episode ที่เราเนี่ยมาเลือกซื้อต้นไม้เข้าบ้านกันนะคะ และที่นี่ก็ราคาถูกมากๆด้วย ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเราเลือกต้นไหนบ้างนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ อุ๊ย ต้นนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เป็นดอกไม้นะคะ ใช่ ตอนนี้ที่ดูไบเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ต้นไม้ต่างๆก็ สามารถเราเอาออกมาได้หลายชนิดนะ เพราะว่าปกติดูไบจะแบบ 50 องศาอะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้แต่ละชนิดก็บางอย่างต้องเลือกดีๆอะค่ะ เพราะบางตัวเนี่ยก็คือแบบว่าจะตายในความร้อนซะก่อนอะไรอย่างงี้ค่ะ วันนี้เราก็จะเลยมาเลือกดูกัน ที่นี่นะคะก็จะมีฟาร์มต้นไม้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ละที่เนี่ยราคาก็จะใกล้เคียงกันนะคะ ปกติแล้วเราก็จะเลือกราคาที่แบบว่าไม่แรงมาก ถูกกว่าร้านอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ครั้งที่แล้วเรามาดูร้านนี้แล้วราคาแบบโอเคมากๆ เราก็เลยกลับมาเลือกซื้อที่ร้านนี้นะคะ แล้วเขามีต้นไม้แบบเยอะมากจริงๆอ่ะ มีใครชอบต้นไม้แบบแยมบ้างเอ่ย คือบ้านแยมเนี่ยจะมีต้นไม้เยอะมาก แล้วก็ จะพยายามตกแต่งด้วยสีเขียวเยอะๆ เพราะว่ามันจะรู้สึกสบายตาอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ เหมือนที่เมืองไทยเลยเนาะ อันนี้นะคะเป็นเลมอนจากสเปนนะคะ
No seeds.
แล้วก็ไม่มีซีด
Oh,
นี่
no seeds.
ต้นละประมาณ 7,000
No, I believe you. It's okay. It's okay.
เขาก็จะเปิดให้ดูว่า
For you, Seeds.
คือไม่มีซีดด้วย
I want to show you.
จะเห็นได้ว่าต้นนี้คือแบบลูกเต็มมาก ใหญ่มาก โอ้ my god อยากได้ เพราะว่าปกติเราแบบตอนเช้าเราจะดื่มชาทุกเช้าอยู่แล้ว ชามะนาวอะไรเงี้ย ก็จะต้องใช้ นี่นะคะพี่เขา
Oh, rain. A lot of juice.
ก็ ตัดให้ดูว่าเลมอนมันคุณภาพเป็นแบบไหนนะคะ
Put the hand, you see? Yeah.
Wow, that quality I like.
And see, there's no seed. Seed watering. Ah,
Wow
that's very good.
การปลูกต้นไม้ในครั้งนี้เราก็จะเน้นที่พืชผักสวนครัวเป็นส่วนใหญ่ เวลาเราทำอาหารเนี่ยเราจะได้เก็บมาจากต้นแล้วก็ทำกันสดๆเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการประหยัดด้วยนะ เวลาอยู่ที่ดูไบ เวลาเราไปซื้อของผักอะไรอย่างเงี้ย คือมันแพงมากๆเลย โดยเฉพาะพริกมะนาวเนี่ยค่ะ คือแพงมาก ก็ถ้ามีต้นไม้ก็ลงทุนทีเดียวแล้วก็ได้กินผลเขาด้วย เยี่ยมชอบต้นนี้มากเลยเพื่อนๆ น่ารักมาก จะเป็นลายแบบจุดๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ห้อยลงมาด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ ส่วนอันนี้ก็ชอบนะคะ ใบนี้ก็สวย สวยมาก นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดต้นไม้นะคะ คือเป็นร้านเยอะมากๆเลย อันนี้ร้านหนึ่งแล้วก็ร้านหนึ่งแล้วก็ร้านหนึ่ง วันนี้อากาศดีมากๆ คือไม่ร้อนเลย มีลมพัดตลอด แล้วก็ช่วงนี้ใกล้จะหน้าหนาวที่ดูไบแล้วด้วยนะคะ อากาศก็ประมาณ 25 องศาอะไรอย่างงี้ ถ้าหน้าหนาวก็จะแบบเหลือ 15 องศาอะไรอย่างงี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่วิลลี่ก็มาเจอไม้ที่แบบนางอยากได้เอาไปทำเป็นโซฟาที่นั่ง outdoor อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ดูไบไม่มีขาย มาเจอแบบเป็นกองขยะแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเอาไปได้ไหม
Yeah, but it's something like this, not like the base.
ตอนนี้พี่วิลลี่กำลังเดินตาม พ่อหนุ่มปากีไปนะคะ เพราะว่านางอยากได้เป็น ไม้นะคะ เอาไปต่อเติมเป็นโซฟา เขาก็จะขายให้ เพื่อนๆคนไหนเชื่อฮวงจุ้ยกันบ้างไหมคะ เขาบอกว่าถ้าอยากให้ร่ำรวยเงินทองเนี่ยนะคะ หน้าบ้านเราควรจะมีต้นไม้เนี่ยที่มีดอกสีขาวแล้วก็สีม่วงด้วยกันอยู่2สีนะคะ อันนี้อาจารย์เต่านะคะ ซึ่งเป็นสินแสที่ยมเคารพเนี่ยบอกมานะคะ แล้วก็ อาจจะ มีเป็นดอกมะลินะคะ แล้วก็อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวดูว่าสีม่วงมีดอกอะไรที่แบบสามารถอยู่ outdoor ที่ดูไบได้บ้างเนาะ เพราะที่ดูไบเนี่ยอากาศร้อนมาก 50 องศานะคะ หน้าร้อนเราจะเป็นจะต้องหาดอกไม้ที่แบบว่าทนความร้อนได้ดีไม่งั้นเนี่ยเขาจะตายนั่นเอง เอาหยิบลงมาพี่วิลลี่ ทำเองทุกอย่างเลยเนาะ ซื้อเขาก็ พ่อหนุ่มแข็งแรง นี่นะคะ เราก็จะต่อแบบนี้ละ เราก็เป็นโซฟาที่นั่ง That one good. That one nice. นี่ต้นส้ม
Mandarin.
ต้นส้มนะคะ
Mandarin?
นี่แหละที่ตามหามานานต้นส้มนะคะ มีดอกไม้ขาวด้วย จะเอาไปไว้ตามรั้ว นี่ไงดอกไม้ มีดอกส้ม แล้วก็มีส้มแมนดารินด้วยอ่ะ How much is this one?
I don't know. I haven't asked.
Yeah ต้นส้มนะคะ เขาบอกว่าจะอยู่ได้ดีในอากาศร้อนๆแบบดูไบอะไรอย่างเงี้ย ต้นมะนาวก็เหมือนกัน ค่ะ เป็น
Ah, yeah.
ต้น
There we go.
ดอกมะลิ ราคาต้นละ 200 บาท นี่นะคะ เรากำลังดู เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคะ สารอะ เอามาทำเป็น ร่มนะคะ บนหลังคาไม้ของเรา นี่นะคะ ได้มาแล้ว เป็นไม้นะคะ ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกัน ตอนนี้นะคะเราก็ให้หนุ่มๆนะคะ ช่วยกันเอาไม้เข้ามาด้านหลัง เต็มรถแล้วนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาไปหมดไม้นะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 4 แล้วนะคะ น่าจะเอาไปได้แค่ 5 อัน ตอนนี้เราก็พยายามแบบ ขับรถหาร้านที่แบบน่าจะมีต้นไม้ที่สวยที่สุดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาร้านต่อไปเพื่อจะดูต้นไม้เพิ่มเติมนะคะ จริงๆแล้วยังอยากมี ดอกเนี้ยที่บ้านค่ะทุกคนเรียกว่าดอกว่าอะไร นี่นะคะเรามาอีกร้านหนึ่งนะคะ พี่คนนี้เขาดูแลดีมากเลย What is this one? Wow, what no leaf. ต้นนี้นะคะเป็น ต้น ส้มนะคะ ซึ่งไม่มีใบอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆอันนี้เป็นต้นฝรั่งนะคะ โอ้ ยังชอบกินฝรั่งมากเลยอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ข้างนอกได้แบบดีหรือเปล่า ต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นไม้ที่เราจะเอามาตกแต่งบริเวณสวนของเรานะคะ เพื่อ บังตรงรั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้ความ private นะคะกับบ้านของเราวิลลี่ยังยืนยันนะคะว่าจะเอาต้นนี้ ต้นละ 1,500 บาทนะคะ เขาก็กำลังแยกมาว่าเราแบบจะเอาต้นไหนอะไรเงี้ย เขาจะแยกไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแรกที่เราเอานะคะ นี่นะคะ ดอกทานตะวันน่ารักมากเลยอะสวย ตอนนี้เราเอาอีกต้นหนึ่งแล้วนะคะ ต้นนี้สีชมพูต้นละ 800 บาท อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆทุกคนเช้านี้นะคะ ต้นไม้ของเรามาแล้วนะคะ นี่ ด้านหลังมาแล้ว บรรยากาศดีมากเลยเช้านี้ ก็เดี๋ยวเขาจะเอา ต้นไม้นะคะ มาลงดิน นี่นะคะ พี่ๆมาช่วยกันเต็มเลย และนี่นะคะก็จะเป็นสภาพสวนหลังบ้านของเรานะคะ แบบพื้นที่ว่างเปล่ายังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราลงต้นไม้แล้วเนี่ย สภาพบ้านของเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหนค่ะ พี่ๆเขาก็กำลังช่วยกันนะคะ เอาต้นไม้มาลงเนาะ นี่นะคะก็คือต้นไม้ที่เราเอามาลงนะคะ ยังน้อยกว่าพื้นที่ที่เรามีอยู่มากๆจริงๆ กันอะไรไม่ได้เลย ต้นนี้นะ ต้นละ 1,500 บาท แพงมาก เดี๋ยวต้องคิดวิธีว่าจะทำไงกันดี นี่นะคะเราก็ เอาต้นไม้ชนิดนี้นะคะมารวมกัน น้องแมวนั่งชมวิวอ่ะลูกกริซลี่นั่งชมวิวอ่ะลูก ทุกคนเห็นไหมคะพื้นที่ที่ดูไบเนี่ย มันจะเป็นพื้นทรายทั้งหมดเลยแล้วก็มีดิน คือไม่มีดินเลยแหละเราต้องซื้อดินมาเสริม ที่เขาก็จะขุดทรายขึ้นมาแล้วก็ เอาต้นไม้ลงไปแล้วก็เอา ดินเนี่ยมากลบแทนที่นะคะ ต้นนี้นะคะเรียกว่าไฟกัสนะคะเป็นเหมือนแบบต้นไม้ที่บ้านคนมีตังค์เขาชอบแบบว่า ปลูกขึ้นมาแล้วก็จะเอามาตัดเป็นรั้วบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะโตได้อีกเยอะเลยนะคะส่วนอันนี้ไม่แน่ใจเรียกว่าต้นอะไรแต่ว่าเวลาโตขึ้นมาเนี่ยไซส์ก็จะไม่ได้สูงมากเราก็ยังจะเห็นวิวเบิร์จคาลิฟาด้านหน้าอยู่แล้วก็ จะมีดอกไม้สีม่วงสวยมาก นี่ก็จะเป็นดอกสีม่วง น่ารักมาก บ้านของเราก็จะมีดอกสีแดงตรงนี้ด้วยนะคะต้นไม้อันนี้อ่ะ ถูกมากเลยนะคะต้นละ200 บาทเนาะเวลาโตก็จะใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้นะคะเราลงต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะรอให้ต้นไม้เนี่ยโตขึ้นอีกนิดนึงนะคะก็จะ cover ทุกอย่างเลย เป็น privacy และนี่นะคะก็คือคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะคะช้อปปิ้งต้นไม้ตกแต่งบ้านนั่นเองเนาะก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ต้นไม้แบบนี้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยแยมจะไปช้อปปิ้งต้นไม้ที่ใช้ตกแต่งภายในบ้านบ้างนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แยมด้วยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
If I can't have you, I don't want you to have anyone. And if you don't want me, there's something wrong with them, right? Maybe I got problems.